สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเออเอาคลิปลง ยูทูบ กันนะคะ ก็มาดูกันเลย อุปกรณ์คือโทรศัพท์นะคะ
ช่วงเช้า
โอเค ตอนนี้ก็ดึกแล้วแหละ เอ้ยไม่ใช่สิ นี่ก็จะเป็น channel เรานะคะ ก็
ค่ะชายเสื้อสีดำทำไม
เข้าไปที่กล้องถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปอัดกัน โอเคนะคะ เราอัดเสร็จแล้วสั้นๆ
อยากลองจีบชายอย่างนี้ทำดูบ้าง
คลิปนี้นะคะ ตอนแรกนะคะที่ใครยังแบบต้องสมัครอีเมลทุกคนนะคะ แบบว่าสมัครหมายถึงว่าสมัครเวลาจะติดตามผู้อื่นนะคะ สมัครอันนั้นก่อนให้เรียบร้อยนะคะ แต่เราจะไม่สอนสมัครอีเมลนะคะ เพราะว่าคือแบบอีเมลใครก็อีเมลคนนั้นจริงไหมก็มาสอนกันไม่ได้หรอกอีเมลอะแล้วก็แบบถ้าคุณสมัครนะจะแชร์ไปที่ไหน จะแชร์ไปที่ YouTube ก็เข้าไปนะคะ แต่ถ้าจะแบบทำแอปนู่นแอปนี่ก็อันนี้จะเป็นกล้องสดนะ
พวกนี้คือร่องรอยกระสุนปืนที่ยังคงหลงเหลืออยู่จากเหตุการณ์ครั้งที่แล้วนะคะ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา แล้วก็พิมพ์ชื่อนะ
แล้วก็มาทางด้าน
นี่คือชื่อคลิปบลาบลา
หลุมพวกนี้เนี่ย
สมมติหน้ากขอคอคอแลแบ
ก็คือความเสียหายที่เกิดจากระเบิด
เราไม่ได้ลงจริงนะ
นี่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายหมายถึงว่าเราอธิบายอะไร
ไม่ได้มีแค่หลุมเดียวนะคะ มีมากมายนับไม่ถ้วนเลยค่ะ ขอย้ำเลยนะคะว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
เลยค่ะ คุณมันตอนแรกมันจะเขียนว่าไม่แสดงนะคะ ก็คือหมายความว่าทุกคนที่พบลิงก์เท่านั้น ให้ทุกคนกดที่สาธารณะนะคะ เวลาใครจะเข้า
ทำไงดีอะ
ดูคลิปคุณนะ
ถึงจะมีสื่อองค์กรเข้ามาขอทำข่าว
ก่อนแรกนะคะต้องกรุณาอย่าเพิ่งอัปโหลดคลิปนะคะ เขียนชื่อเสร็จอะไรเสร็จอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้น ให้มาดูตรงนี้นะคะ ไม่งั้น เพราะว่ามันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมว่าไม่แสดงเป็นแบบนี้ เหมือนเราเพิ่งสมัครอีเมลนะ เราก็เพิ่งกดไปปุ๊บก็คือว่าคุณเราสมัครเราจะสามารถพบได้ คือในโทรศัพท์เราอะจะพบได้แค่คนเดียวนะ คือเครื่องเครื่องเดียวที่จะพบ เพราะว่า
ทำอาหารเจมานะคะ
มันสามารถมันบอกว่าคุณสามารถที่พบลิงก์
ช่วงนี้หมอบอกว่าจะควบคุมอาหารเจพอดีเลย
เออคนที่พบลิงก์คุณเท่านั้น ส่วนตัวก็คือคุณเท่านั้นที่ดูได้นะคะ สาธารณะก็คือทั้งตัวเองแล้วก็ตัวเองดูได้อยู่แล้วแหละ ทั้งตัวเองแล้วคนอื่นเพื่อนๆอะไรเงี้ยจะดูก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะเดี๋ยวมุกต้องรีบกลับไปทำธุระนะคะ
ก็ให้พิมพ์ว่าสาธารณะโอเค บายบายแล้วก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็
เดี๋ยววันหลังว่างๆมาทานด้วยกันนะ
รอมันอัปโหลดเสร็จอะไรอย่างนี้นะคะ
ได้เลยแก
ง่ายมากๆเลยนะคะการอัปโหลดคลิปไม่ยากเลย
งั้น ฉันกลับก่อนนะ สวัสดีค่ะเตีย สวัสดีค่ะคุณเสียร่า
นี่นะคะ ใครที่แบบอยากมีchannel ของตัวเองก็สมัครซะเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นสองแบบมีโปรไฟล์ channel นะคะ ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ